สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์แล้วนะ รอบนี้จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนนะจ๊ะ จะดูกัน 5 เรื่องเหมือนเดิม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คนเกิดวันเสาร์นะคะ ใช้ไพ่ไทยเหมือนเดิมนะ เพราะออมรู้สึกว่าไพ่ไทยนี่เขาสวย แล้วก็ไพ่เขาค่อนข้างชัดเจน สื่อความหมายได้ชัดเจนมาก เลยเป็นไพ่สำหรับที่แบบว่า favorite มากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เรามาเริ่มดูที่เรื่องการงานกันก่อน การงานคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ การงานคนเกิดวันเสาร์สวยมาก ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ไปจนถึงปลายสัปดาห์เลยนะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรคือสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหมดเลย แล้วก็ยิ่งถ้าหากใครทำงานด้านการฝีมือหรือมีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานเนี่ย คุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีมากในเรื่องงาน ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยจะมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ เขาอาจจะค่อนข้างเคี่ยวกับคุณนิดนึงนะ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณหรือเพื่อนร่วมงานของคุณที่อายุเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะจ้ำจี้จ้ำไชคุณนิดนึง แล้วคุณจะรู้สึกกดดันช่วงกลางสัปดาห์นิดหน่อย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำก็คือเพื่อให้งานออกมาดี เพื่อให้คุณเหมือนกับ up skill ตัวเอง เหมือนกับบางคนอาจจะได้รับการสอนงานในพวกเนี้ย จากคนที่อายุเยอะกว่าอาวุโสมากกว่า แล้วคุณอาจจะอึดอัดนิดหน่อย แต่ว่า ไม่มีปัญหา ผลงานที่ได้เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับการยอมรับ ในท้ายที่สุด แล้วยิ่งช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย ได้ The Wheel of Fortune ผู้บรรลุสัจธรรมเลยนะ เป็นไพ่ใบที่สวยมาก แสดงว่าการงานทุกอย่างบรรลุผลสำเร็จทุกอย่างสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ ในช่วงปลายสัปดาห์นะจ๊ะ ทุกความทุ่มเทลงแรงที่ลงไป ความพยายามทุกอย่างได้รับผลสำเร็จกลับมาแล้วนะจ๊ะ การงานสวยนะ คนเกิดวันเสาร์สวยตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนปลายสัปดาห์เลย ต่อให้มีอุปสรรคอะไร ทุกอย่างผ่านได้อะ ถ้าหากเห็นหน้าไพ่ ปลายสัปดาห์คือสวยที่สุด ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินกันดีกว่า การเงินคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเนี่ย อาจจะไม่ได้หวือหวามากเท่ากับเรื่องการงาน แต่ไพ่ขึ้นว่า ช่วงเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะจับจ่ายใช้สอยอะไรมาก หรือถ้าหากจำเป็นต้องจ่ายจริงๆ คือจะจ่ายเพื่อซื้อความรู้ให้ตัวเอง บางคนอาจจะไปซื้อหนังสือ หรือบางคนอาจจะไป take course หรือบางคนอาจจะไปจ่ายเงินเพื่อเรียนอะไรบางอย่างในช่วงนี้มากกว่า แต่จะไม่ใช้จ่ายในเรื่องสุรุ่ยสุร่ายเลย ส่วนใหญ่จะซื้อเพื่อ upskill ให้ตัวเอง หาความรู้ให้ตัวเอง จ่ายเงินไปเพื่อให้ตัวเองได้อะไรกลับมาที่มันจะติดตัวไป เป็นความสามารถติดตัวไป เป็นความรู้ติดตัวไปในระยะยาวใช้ได้อะไรแบบนี้มากกว่า นะ ช่วงกลางสัปดาห์การเงินส่วนใหญ่จะมาจากงานเป็นหลักนะ แล้วอีกอย่างคือ1ไม้เท้าในตำแหน่งการเงิน แสดงว่าการเงินช่วงกลางสัปดาห์พูดตรงๆว่าค่อนข้างโดดเด่น น่าจะโดดเด่น เพราะการงานมาทำให้การเงินน่ะ มันสะพัดขึ้นมา เหมือนกับคุณจะได้มา เพราะว่าเขารู้จัก คุณจากงานของคุณ แล้วเงินก็เลยมาพร้อมตามมากับงาน ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย อาจจะบางคนน่ะ ถ้าเป็นคนที่เหมือนกับใช้เงินเยอะมาก่อน ช่วงปลายสัปดาห์อาจจะโดนบ่นนิดนึง อาจจะมีการโดนคุมนิดนึงในเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นจากตัวคุณเองหรือจากญาติผู้ใหญ่ ที่เป็น คุณแม่ คุณย่า คุณยาย คุณป้า หรือพี่คนที่อายุสูงกว่า อายุเยอะกว่าคุณ หรือมีตำแหน่งสูงกว่าคุณ อาจจะมีแบบคอมเพลนนิดนึง ใช้เงินเพลาๆหน่อยนะ แต่ถ้าหากเกิดคุณไม่ได้เข้ากรณีแบบนั้น อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองนี่แหละ เหมือนกับว่า ยิ่งถ้าหากคุณเป็นผู้หญิงด้วยนะ จะมีแบบสตริกมากเลยกับเรื่องการเงินของตัวเอง จะเริ่มแบบใช้อะไรแบบ คิดเยอะคิดแล้วคิดอีกเงินแทบจะไม่ได้กระเด็น พูดตรงๆ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเรื่องการเงินคือเป็นอาการงกอะ <laughs> เป็นอาการงกไม่อยากเสียเงินเลย แม้แต่นิดเดียวอะไรประมาณนี้นะ แต่โดยรวมคือการเงินนี่สวยอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะ เป็นคนใช้เงินคุ้มค่ามากนะ คนเกิดวันเสาร์ ในช่วงสัปดาห์นี้นะ ส่วนใหญ่ถ้าเสียเงินก็คือจำเป็นจริงๆถึงเสีย หรือเสียไปแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มากลับคืนมันคุ้มค่ากว่า ถึงจะยอมเสีย ประมาณนั้นนะ โอเค เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง โอ้ความรักก็แอบสวย โอ้ย The Sun The World ก็ขึ้น The Sun ก็ขึ้น คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ดวงมาแรงนะคะ ดวงเรื่องความรัก รู้สึกการงานก็ดี ความรักก็ดี การเงินก็ดีนะ รู้สึกดีเกือบทุกเรื่องเลยตั้งแต่ที่ดูมาตั้งแต่ต้นนะ ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยอาจจะมีการ มันจะแยกได้2กรณีนะ ถ้าหาก6เหรียญ คือคุณเป็นฝ่ายไปเปย์เขา หรือเขาเป็นฝ่ายมาเปย์คุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะฝ่ายไหนเปย์คุณ happy ในเรื่องความรักมากๆ ช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์ก็ยังดีอยู่ดีแบบดี ดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องความรักตั้งแต่ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ The World ขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างใครที่ ขอคบหรือใครที่อยากจะเลื่อนระดับความสัมพันธ์เนี่ย มีสิทธิ์สูงมากที่จะ ได้เลื่อนระดับความสัมพันธ์ บางคนอาจจะได้ออกจาก friend zone <laughs> บางคนเป็นแฟนอาจจะมีขยับขยายมามั่น บางคนมั่นอาจจะแต่งอะไรแบบนี้ หรือบางคนคบกันเล่นๆกลายเป็นว่าไม่เล่นแล้ว อยากคบจริงจัง อยากคบระยะยาว มีการพูดคุยวางแผนอะไรเพิ่มขึ้น จริงจังมากกว่าเดิมเรื่องความรัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณ happy มากเรื่องความรักตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลยจ้า The Sun มาขนาดนี้สวยงาม เห็นไหม The World ก็ขึ้น The Sun ก็ขึ้น ความรักสุขสมหวังแน่นอนคนเกิดวันเสาร์ดวงมาแรงมาก โอเค เรียบร้อย ความรักผ่านแล้วเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า สุขภาพจะสุดยอด โอเคใบนี้ สุขภาพจะโอเคไหม อ้าย มาตกมาช่วงสุขภาพนี่แหละนะ คนเกิดวันเสาร์ให้ระวังเรื่องสุขภาพให้เยอะๆหน่อยนะ เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำดำเขียว มีสิทธิ์เป็นในช่วงต้นสัปดาห์นะ หรือบางทีโดนไปฟาดฟันอะไรมา คือ เหมือนคนทะเลาะกันเนี่ย แต่บางทีไม่ได้หมายความว่าคนทะเลาะกันเสมอไปนะ แต่มันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีโอกาสไปหกล้มหกลุก แล้วก็ได้รับบาดแผลฟกช้ำดำเขียวอะไรมา หรือบางทีอะไรตกใส่กิ่งมะม่วงกิ่งมะม่วงอะไรตกใส่แล้วเกิดฟกช้ำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ในช่วงต้นสัปดาห์นะ ตำแหน่งอันนี้มันเป็นตำแหน่งสุขภาพแล้วขึ้น5ไม้เท้ามาเนี่ย จะต้องให้ระวังเรื่องการกระแทก จนเกิดห้อเลือดพวกเนี้ยให้ระวังหน่อย แต่ช่วงกลางสัปดาห์ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่อนข้างดี แต่ที่เป็นห่วง คือปลายสัปดาห์ ขึ้น The Tower มาค่ะนี้ขนาดนี้นะ คุณระวังเรื่องอุบัติเหตุหน่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญเวลาฝนตกอย่าไปอยู่กลางแจ้งหรือใต้ต้นไม้ ฟ้าผ่าก็น่ากลัวนะ ใครบอกว่าไม่มีสิทธิ์โดน บางทีมันถึงคราวมันโดนได้นะคุณ ให้ระวังนิดนึง แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุ ใครขับรถขับลา ใช้มอไซค์ขับรถ หรือยังไงก็ตามที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ ถ้าฝนตกอยู่เนี่ยพยายามขับช้าๆ หรือถ้าหากเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะ ในช่วงปลายสัปดาห์คนเกิดวันเสาร์นะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ช่วงปลายสัปดาห์แอบเปิดหน่อย ใช่ แล้วอีกอย่างยิ่งเหมือนไพ่บอกว่าบางทีถ้าหากคุณทำงานหรือแบกรับภาระหรือทำอะไรมาแบบเหนื่อยแล้วหนักแล้วเนี่ย แล้ว ยังมาต้องเสี่ยงกับเรื่องเดินทาง หรือคุณเป็นคนขับรถ หรือเป็นคนที่ใช้ยานพาหนะ มันยิ่งทำให้บทเกิดอึกอักอะไรขึ้นมา นี่ร่างกายมันไม่ตอบสนองได้ดั่งใจขึ้นมา มันล้า เพราะฉะนั้นที่สำคัญขอให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอด้วย แล้วถ้าหากเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ ไอการเดินทางช่วงฝนตก ช่วงฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างเงี้ย ให้ระวังหน่อย แล้วก็พยายามอยู่ในอาคารในช่วงฝนตกจะดีที่สุดนะ ที่สำคัญเรื่องอุบัติเหตุนี่แหละ ต้องระวังมากๆเลยช่วงปลายสัปดาห์ โอเค เรามาดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่า เปิดไปเลย มาแล้ว โชคลาภไม่มี <laughs> โชคลาภ ไม่แน่ ไม่แน่ บอกเลยว่าโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ช่วงกลางสัปดาห์ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ต้องระวังเรื่องโดนโกงโดนหลอกด้วย โดนแทงข้างหลังก็ต้องระวัง หรือไม่ก็ถ้าหากกลางสัปดาห์ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรไว้บอกเลยเสีย มีแต่เสียกับเสียนะ ไอ้ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่โชคลาภจะมาจากการท่องเที่ยวหรือต่างชาติต่างภาษาต่างแดน หรือใครถ้าหากทำงานเกี่ยวกับพวกทัวร์พวกไกด์หรือทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนอย่างเงี้ย หรือทำมาค้าขายนำเข้าส่งออกที่มันมีการแบบ across the world หรือมันมีการแบบข้ามไปอีกประเทศหนึ่งไปอีกซีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มีการข้ามน้ำข้ามทะเลเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จะให้โชคลาภกับคุณเยอะพอสมควร หรือคุณอาจจะมองเห็นโอกาสความเป็นไปได้ จากอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนต่างประเทศนะ โอเค ในที่นี้ไพ่ในนี้นึกถึงเมืองจีน สำเภาและภูเขาเยอะๆ เมืองจีน เกี่ยวกับจีน ใครทำงานส่งออกถึงนำเข้าหรือทำอะไรแบบเนี้ย ท่าทางจะดีนะ แต่ช่วงกลางสัปดาห์ไม่ต้องสนใจ ไม่มี แถมต้องระวังเสียเงินเสียทองเสียนั่นนี่ด้วย ส่วนปลายสัปดาห์พระราชินีถือถ้วยมา เป็นโอกาสอันดีถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชค หรือคิดจะเจรจา หรือคิดจะเสี่ยงดวงทำอะไรก็ตาม ที่เกี่ยวกับโชคลาภ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ปลายสัปดาห์ทำได้นะจ๊ะ ปลายสัปดาห์เป็นช่วงที่มีโชคสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ หรือใครอยากเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อวันเสาร์วันเกิดตัวเองไปเลยได้ หรือวันอาทิตย์ก็ได้ แต่เป็นไม่ได้ซื้อวันเสาร์วันเกิดตัวเองไปเลยก็ได้นะ ลองดูแล้วก็ซื้อเลขวันเกิดตัวเองนั่นแหละ ที่เกี่ยวข้องกับการเกิด เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณน่ะ ซื้อประมาณนั้นน่ะ มีสิทธิ์ แล้วแต่พูดตรงๆนะว่าส่วนใหญ่ถ้าหากจะได้ก็คือจะไม่เกินบุญกุศลของตัวเองเนี่ย ถ้าหากใครถึงคราวบุญกุศลที่ทำมาได้สบช่องจะส่งผลจะให้ผลคุณจะได้เอง มากน้อยแล้วแต่ที่ทำมา ถ้าบางคนเกิดมันยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้นะ อาจจะได้มาเป็นอย่างอื่นแทน เป็นข้าวของเครื่องใช้ หรือความเมตตาจากผู้ใหญ่นะ เพราะว่ามันเป็นราชินีถือถ้วยไพ่ล่าสุดใบสุดท้าย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุก